พี่น้อง เวลาที่ยายปานกับพ่อใหญ่ฝรั่งมาธุระกรุงเทพ พวกเราก็จะพักอยู่ที่โรงแรม Yellow Ribbon Hills เป็นประจำเลยเนาะค่ะ
สวัสดีจ้าพ้อกันกับยายปราณและกะพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มากรุงเทพจ้า มาธุระเฮ็ดวีซ่าให้ยายปานเนาะเดี๋ยว จะพาชมห้องพักเนาะค่ะโรงแรมนี้ปีกายเฮาก็มาพัก <laughs> เบิ่งคือบ้านนี่ล่ะค่ะ <laughs> มาถึง ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ จะเป็นสไตล์ ญี่ปุ่นเนาะค่ะ ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนเพิ่นจะแยกกันเลยเด้อค่ะห้องนอนนี่ ห้องนอนจะแยกเลย แล้วก็จะมี ห้องนั่งเล่นค่ะนี่ มีทีวีมีห้องทำงานเนาะเป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ไหมค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องครัวเลย ราคาก็อยู่ที่ เท่าไหร่ darling
14
อ้าว
1,500.
1,500ค่ะนี่1,500คืนละ1,500เป็นบ้านเลยเนาะ นี่ก็คือทางเข้ามา มีหม้องไว้รองเท้าค่ะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ วิวข้างนอก วิวเมืองค่ะ มีสระว่ายน้ำของคนข้างบ้าน <laughs> ก็อยู่บ่ไกลจากอันตึก TLS ที่ไทเฮาจะมาเฮ็ดวีซ่ากันเนาะค่ะ สะอาดเรียบร้อยได้มาตรฐานค่ะ มีตู้เสื้อผ้าในห้องนอนด้วย ตู้เซฟด้วย แนะนำเลยเนาะ ราคา1,400 1,500นี่ยังบ่รวมอาหารเช้าค่ะ ถ้าเพิ่นว่าถ้าจองอาหารเช้าพร้อมก็จะคนละ200ถ้าเราบ่ได้จองกับห้องเราย่างเข้าไปกินนี่ก็จะ270ต่อหัวเนาะค่ะ ก็มีกาแฟมี ตู้เย็นมี ไมโครเวฟให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นการ พาชมห้อง เฮามาถึง5 โมงแลง6 โมงมันก็มืดแล้วเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนเนาะ แอร์ก็มี2ตัวในห้องนอนตัวหนึ่งอยู่ห้องนั่งเล่นตัวหนึ่ง พ่อใหญ่ สวัสดีครับบ๊ายบายครับแน่
คนมาก
พ่อใหญ่ฮ้อนพากันย่างมาแต่สมาคมฝรั่งเศสค่ะ2 กิโล เอาสวัสดีครับบ๊ายบายครับ